จกกระดงหนึ่ง โอ้ ลายสวยมากเลย
มันห้ามเคลื่อนไหว ตัวเคลื่อนไหวมันจะหนี
ก็ โอ้ มันก็อิ่มเท่านั้นแล้วเนี่ย กินหลายขนาดเนี่ย
อิ่มเนี่ย
พุ้นน่ะ ป๊าด
ตัวใหญ่เติบไปนี่
โอ้
อย่าเคลื่อนไหวได้คน เคยว่านี่มันแนวเลย มันยังเมาอยู่ ถ้ามันเมาตีมันกินเลยยังวะ
โอ้ ลูบหลังมันได้ปะ
ให้ลูบที่ล่ะ
ลายมันยังตัวหน่อยเนาะ
โอ้ ก็ลายงามแท้
เดี๋ยวก็โผล่ปลา ถ้ากินใหญ่ข้างหลัง
โอ้ หัวมันวะ ไว้ ยังเหี่ยวคอไหม
โดดมาใส่ก่อน
เต้นมานี่กูแล่นได้เลยนี่ นั่นน่ะ ขาหลังน่ะ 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 เออ ขาหลัง สวบ สวบ เออ อิ่ม โอ้ย ท้องปุ้งแล้ว
เนี่ยเลาะใส่หมามีสองเหงา เลาะแล่นมันหรือไกลเลยนี่ ขาเปียกเบิด
อิ่มแล้วยัง ใส่อีก
เอ้า หัวมันคือจั่งมันหลอกขาบ่เลย หัวมันคือสีนี่
มันจะจับใส่ให้
เออ
ต้องไปจับตัวในเถียงนะ
จับในเถียงมีอีกเนี่ย
มีหลาย มันตัวน้อยเด้นี่ บ่ได้เคิ่งตัวใหญ่เด้นี่
จับในเถียงมา เสื้อจับในเถียง มาจับมัน ก็ย่านคนนี่เด้ น่ะ เดี๋ยวได้จับหาง อยู่นิ่งๆ เด้ ถ้าอยู่ใกล้ๆ มัน มันสิแนมบ่เห็น แม่นบ่ จับในเถียง จับมาให้ทิ่ม
โอ้ย ซ่าโพด ทันซ้ำ
โดดใส่มือ โดดใส่กล้อง มันติงนิ้วก้อย มันดิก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 เลย
เฮ้ย
เฮ้ย มันกระตื่นหมู่แล้ว